พอดีพอหน่อยพอดี พอดีครับ
ยืนห่างๆ จั่งบ่บังเพิ่น
ท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูวีระธรรมประยุทธ์นะครับท่านพระครูโพธิวีรคุณนะครับท่านก็ ท่านหลวงพ่อพระครูโพธิวรธรรมหลวงปู่ใหญ่แห่งวัดสะโพ นะครับวัดสุวรรณารามซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ วัดสะกอระแยอยู่อำเภอหนองฮี เพิ่นกะเมตตานะครับเมตตาเป็นประมุขประธานสงฆ์ นะครับในการถวายการต้อนรับคณะพระเจ้าพระสงฆ์ที่เดินทางมาในวันนี้ ขอขอบพระคุณคณะจิตอาสานะครับ คณะจิตอาสาที่รับบาตร รับโคตรับเสบียงนะครับจากพระคุณเจ้า ที่ท่านได้เมตตานะครับเดินธุดงควัตรนะครับจารีแสวงบุญนะครับก็ดีใจนะครับที่ เห็นคณะ นะครับเห็นคณะของพวกเรา ด้วยความชื่นชมยินดีนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับคุณแม่ไข่ พระอบทองวิเศษได้นำปัจจัยมาร่วมทอดผ้าป่าหนึ่งร้อยบาทคุณแม่สมรบุญสนิทบุญสนิทหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ชีทองใบสายเชื้อ นะครับจาก วัดก่อบ่อพันขันนะครับอำเภอพนมไพร นะครับท่านก็มาร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทพี่น้องชาววัดหนองสไล นะครับพี่น้องวัดหนองสไล ได้นำปัจจัยมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาท คณะกรรมการพายุพายิกาศิษยานุศิษย์ของคณะสงฆ์อำเภอหนองฮี ขออนุโมทนาบุญ กับพี่น้องชาววัดหนองสไลครับท่านเดินทางมาถึงแล้ว วันนี้นะครับ พี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนต่างชื่นชมยินดี ในเมตตาบารมีท่านพระครูรัตนวิหารธรรม ได้นำพาคณะสงฆ์ จัดงานปริวาสกรรมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในข้อวัดปฏิบัติของ ของสงฆ์เป็นอย่างดีแล้วท่านก็ได้นำพาพระภิกษุผู้ที่แสวงบุญ เดินทาง ไปจารีแสวงบุญในธุดงควัตรที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนภาคเหนือยังหมู่บ้านต่างชาวเขาชาวเกาะเลียงต่างๆพี่น้องที่เห็นในช่างเฟซบุ๊กในบุ๊กในไลน์ทางทางโทรศัพท์นะครับ ไปบางหมู่บ้าน ก็จะเป็นพี่น้องชาวคริสเตียน ไปบางหมู่บ้านก็จะเป็นอิสลาม ไปหมู่บ้านที่มีความปรปักษ์นะครับ บอท่านหักในพระพุทธศาสนา แต่เห็นข้อวัดปฏิบัติของพระเจ้าพระสงฆ์ เห็นปฏิปทาของคณะสงฆ์แล้วนะครับ ท่านก็มีจิตอันดี ร่วมทำบุญ ใส่บาตรถวายภัตตาหารพระเจ้าพระสงฆ์เพื่อเจริญรอยตามในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ขออนุโมทนา ขอบพระคุณ พี่น้องชาวพุทธนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องชาววัดดงเย็น มหาวิหาร และพี่น้องชาวหมู่บ้านใกล้เคียง ดังที่กระผมได้กล่าวแล้วในเบื้องต้น ว่าวันนี้ทุกมาถวาย เจ้า พระป่า กิจการของคณะสงฆ์อำเภอหนองฮีเป็นอย่างดี ก็ขอบพระคุณนะครับ ในเมตตาธรรมที่คณะ พระเจ้าพระสงฆ์ได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เห็นข้อวัดปฏิบัติของคณะสงฆ์แล้ว มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ปีนาเพิ่นอาจสิมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนำกัน ปีนาเพิ่นอาจสิมาบวชนำกัน ปีนาเพิ่นอาจสิไปเดินธุดงค์นำกันก็ได้ ดังนั้นในวันนี้ทุกท่านต่างแสดงออกถึงความเคารพศรัทธา ปาสาทะความเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัย ตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเดินทางมาถึงนะครับ สามแยกที่เขาวัดแล้วนะครับ ใกล้ที่เขาวัดแล้ว พี่น้องตั้งจิตตั้งใจ รอคอยนะครับ ที่พระเดชพระคุณอาจารย์ พระครูรัตนวิหารธรรมได้นำพาคณะพระเจ้าพระสงฆ์ รักษาข้อวัดปฏิบัติของ คำสอนของพระพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ เพื่อให้เจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้เป็นวันดี เป็นนาบุญอันประเสริฐอันยิ่งนะครับ วันนี้ก็ขอถือโอกาสเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชน คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานกุลบุตรกุลธิดา ได้สืบห้อยตาว่าห้อยปูอยู่ในศีลกินในถ้ำผู้ใดได้ น้ำอบน้ำหอมมากไก่อยู่ซุ่มกินเย็น ใครได้เป็นเศรษฐีสุขุสุขคน ผู้ใดได้ดอกได้ดอกไม้มากก็ขอให้มีผิวพรรณวรรณะที่สวยงาม นะครับ มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีข้าวปลาโภชนะ ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในวันนี้ก็เช่นกันนะครับ เราท่านทั้งหลายจะได้เห็นนะครับ ข้อวัดปฏิบัติของพระเจ้าพระสงฆ์นะครับที่ท่านสืบสานและรักษาเอาไว้นะครับหลายหมู่บ้านหลายวัดนะครับเบิดไปแล้ว แต่สถานที่แห่งนี้เป็นนาบุญอันประเสริฐยังมีให้พวกเราได้เห็นว่าข้อวัดปฏิบัติของพระเจ้าพระสงฆ์นั้นหาได้ยากนะครับ หาได้ยากนะครับขอบคุณท่านจิตอาสานะครับได้ทำหน้าที่นะครับรับสิ่งของนะครับที่ญาติโยมได้ไปถวายนะครับได้เป็นผู้ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ถึงแม้เราไม่ได้เดินทางไกลไปแดนไกลที่ภาคเหนือแต่เราก็ถวายการต้อนรับณสถานที่แห่งนี้ด้วยความเต็มใจนะครับ ด้วยความยินดีนะครับก็ขออนุโมทนาในความมีน้ำใจของพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ได้เตรียมดอกไม้ของหอมได้แสดงออกถึงความเคารพศรัทธาต่อพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ หลังจากเพิ่นนะครับหลังจากเพิ่นกลับเข้าสู่ศาลา การประเรียนเพื่อกราบองค์พระประธานเรียบร้อยแล้วเราถึงร่วมกันทำบุญใส่บาตรในลำดับต่อไป ส่วนในช่วงนี้เรากราบถวายการต้อนรับ พระคุณเจ้าที่เดินจาริกแสวงบุญจากภาคเหนือสู่ภาคอีสานนะครับ เมื่อคืนนี้ ท่านก็พำนักจำวัดอยู่ที่ วัดลาดลังสีนะครับบ่ไกลนะครับได้นำผ้าญาติโยมนะครับเจริญเมตตาภาวนาทำวัดสวดมนต์รักษาข้อวัดปฏิบัติของพระเจ้าประสงค์จากนั้นก็ เดินทางจากบ้าน หนองจานวัดลาดลังสีเข้าสู่วัดทุ่งลังสี เดินทางเข้าสู่สังฆมณฑลที่วัดดงเย็นมหาวิหารเพื่อโปรดศรัทธาญาติโยมที่มาถวายการต้อนรับในวันนี้
งามงามงาม
ครับในโอกาสนี้นะครับ พระเดชพระคุณอาจารย์ผู้เป็นประธานสงฆ์คณะธุดงค์จาริกแสวงบุญนะครับได้ ปฏิสันถานทักทาย และ รับการถวายดอกไม้เครื่องสักการะบูชาต่างๆที่ญาติโยมได้นำมาถวายก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในงานของวันนี้เป็นบุญอันยิ่งเป็นบุญที่ประเสริฐเป็นบุญที่ไม่มีอบายมุขต่างๆ เป็นบุญที่ยอดเยี่ยม เป็นบุญที่ พวกเรานะครับ หาดูได้ยากครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับพระมหาเถระพระคุณเจ้าผู้ประพฤติดีปฏิบัติดีนะครับขอทุกท่านทุกคนได้ประนมมือขึ้นนะครับยกขวดน้ำเจ้าของขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ ยกขวดน้ำของเจ้าของขึ้นครับประนมมือไว้บัดนี้ ผู้ขาสิบห้า อธิษฐานบุญนะครับ อาว่าตามผู้ขาเด้อมาเถิดท่านทั้งหลาย บัดนี้ เป็นการเวลา อันประกอบไปด้วย สิริมงคล ฤกษ์ดี ยามดี เราทั้งหลาย จงพร้อมใจกัน ถวายการต้อนรับ นาบุญอันประเสริฐที่พวกข้าพเจ้าเคารพกราบไหว้ ขอบุญนี้ จงนำความชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว นาบุญอันนี้เป็นนาบุญอันประเสริฐที่ข้าพเจ้าเคารพกราบไหว้ด้วยความสนิทใจ เป็นเป็นพระธรรมคำสอนเป็นข้อวัดปฏิบัติของพระพุทธเจ้า ขอความเจริญรุ่งเรืองความสวัสดีมีมงคล จงบังเกิด แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดขอครอบครัวของข้าพเจ้า มีกินเหลือใช้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิด สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม